วันนี้จะพาทุกคนมาดูนวัตกรรมเน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งที่แรกที่เดียวกับ True Online พร้อมยกทัพนวัตกรรม Smart Home ที่เชื่อมต่อทุกความสัมพันธ์ของคนไว้ด้วยกัน และมีหลายแพ็กเกจให้เลือกด้วย เรียกได้ว่าตอบโจทย์คนทุก gen จริง ๆ มาเริ่มกันที่ Smart Home Router รายแรกและรายเดียวในไทยสามารถทำหน้าที่เป็น IoT Hub ได้เองในตัว สามารถควบคุมอุปกรณ์ IoT ในบ้านได้เลย แพ็กเกจนี้ทาง True ให้เน็ตที่เร็วแรง พร้อมกับอุปกรณ์ Smart Home IoT ที่เน้นเรื่องของความปลอดภัย โดยจะแจ้งเตือนผ่านแอป TrueX ต่อกันที่ Wi-Fi เจ็ด Router มาพร้อมกับแพ็กเกจสองกิกะบิตครั้งแรกในไทยแบบไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม และนี่ก็คือ เอ ไอ ซี ซี ที วี สำหรับแพ็กเกจทั่วไป ลูกค้าก็จะได้รับกล้องวงจรปิด เอ ไอ รุ่นใหม่ ว้าวสุดเห็นจะเป็นกล่อง True ไอ ดี ที วี Gen สาม รุ่นใหม่ ตอบโจทย์ทุก gen และยังมีฟีเจอร์ล้ำๆรุ่นใหม่มาอีกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Fitness กล้องจะสามารถจับการเคลื่อนไหว คำนวณแคลและให้คะแนนการออกกำลังกายได้ เอ ไอ Game รวมเกม เอ ไอ สนุกๆ สร้างความบันเทิงในครอบครัวได้คาราโอเกะ Exclusive จากแกรมมี่ผ่านแอปเพลินคาราโอเกะฟีเจอร์ใหม่จัดมาเต็มกล่องขนาดนี้ กล่องจะหน่วงไหม ต้องบอกเลยว่าลื่นมากด้วย เอ ไอ ชิปเซตตัวใหม่ หลายคนอาจคิดว่าราคาเป็นหมื่น แต่ True จะให้ใช้ฟรีไปเลย แพ็กเกจแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอง ท้ายเรื่องของความปลอดภัยเกี่ยวกับภัยไซเบอร์ เป็นการพัฒนาบริการ True Cyber Safe โดยให้บริการฟรีสำหรับลูกค้า True Online เรียกว่า True มารอบนี้จัดเต็มจริง ๆ ใครที่กำลังมองหาเน็ตบ้านอยู่ก็ต้องสมัครเน็ตบ้าน True แล้ว เพราะว่าแรงสุด คุ้มสุด ล้ำสุด เทคโนโลยีใหม่สุดในตลาดสมัครได้เลย